วันนี้ผมมารีวิวตัวหนึ่งที่ป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งได้เป็นอย่างดีรวมถึงป้องกันกำจัดมอดรวมถึงป้องกันกำจัดหนอนในช่วงลูก ตัวนี้เป็นยาชื่อเชลการ์ดอยู่กลุ่ม หนึ่ง บี กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตชื่อพิริมิฟอร์ดอัตราการใช้อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สอง ลิตร ต้องบอกตรงๆเลยว่ากลุ่มนี้เป็นยาเกรดสูงนะครับอยู่ในกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสเฟตต้องบอกตรงๆว่าเพลี้ยแป้งหนอนเจาะหนอนไถเปลือกมอดจบเลยครับรวมถึงกระบวนการฉีดได้เพลี้ยฟงเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้จักจั่นฝอยในเรื่องของไรแดงย่อมได้แต่โดยส่วนใหญ่จะใช้ฉีดในช่วงผลเพราะนั้นแนะนำให้ใช้เชลการ์ดลดปัญหาเรื่องเพลี้ยเรื่องหนอนเรื่องมอดเรื่องไรได้เลยครับอันนี้โค้ชตู่แนะนำครับทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยวันนี้โค้ชตู่รีวิวเรื่องตัวเชลการ์ดอยู่กลุ่ม หนึ่ง บี กลุ่มพิริมิฟอร์ดเอาไปสลับกับยากลุ่มอื่นได้ดีเยี่ยมครับใช้ตามอัตราใช้เชลการ์ดครับ